เอาแล้วโอ้ย เริ่มกันตั้งแต่ต้นไฟนะอาจจะสูงไปเล็กน้อยนะครับ
อ่างามงามแงะงามแงะ
คนดูอาจจะมองไม่เห็นไปบ้างนะครับไม่เป็นไรต้นไฟสูงนะครับ
เฮ้ย ลำนี้ใครไปเซตเนี่ย
เออ
ลำนี้มันเซตบิน
โอ้ย
โอ้
สูงไม่เป็นนะเนี่ย
ย
ครับโอ้ยชุดนี้
โอ้
เออเออเอาเออ
ย โอ้ ย
เออ เออตวัดไปโอ้ยวัดดินยังไม่ได้เลยเอาอีกนิดนึงอ่ะ
โอ้ ย
โอ้ยอยู่ไหนฮออยู่ไหนมองไม่เห็น
ความสำคัญในเรื่อง safety line นะครับ
เอ้ย
โอ้ ยเฮียเดี๋ยวสัตว์
เอาแล้วนะครับ safety ไว้
โอ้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 
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว สปอนเซอร์
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ
เอ้ยข้า
โอ้
้ย
มกันดิ
ยตีกล็อกตียาว้ตียาว
เอ ย เอ้ย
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 เอ
เอ้้ย
ย
ลงหลังดินไปแล้วนะครับ
ยอด ไม่มันวันนี้เราจะไปมันวันไหนจัดไป
เออ เออ
ใครจะมาแข่งความเร็วบอกมาบอกมาบอกไม่ได้โอ้โห
เอ้ ย เอ้ย
ความเร็วความแรง
เอ้ย
เอาเหล้ามา
เอ้ย มาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปไปไปเข้าไป
เข้ามาแล้ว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 หยุด
เออเออ เอ้ย ไอ้ห่าเวทีมวยราชดำเนินยัง
เออ
มาหน้าแล้ว
เออ
ไปหน้าแล้วโอ้ย
เออ
เอ้ยผ่านหน้าแน่นอนเลย
โอ้
เอาแล้ว
ย ไอ้หนวดยาวคนหนวดนะ
โอ
เสียวเลยนะ
้
เสียวไหมไม่เสียวโอ้โห เอาไม่เสียวอีกเสียวอีกไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นโปรจุกอย่างนั้น
เอาแล้ว ยอด
เดี๋ยวเอาไว้
เอ้ยเตียวไว้
เอา
เตียวไว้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  เตียวไว้
แรงลูกดอกนะแม่นยำไม่พลาด
ว่าสูงเกินไปอ่ะ
แต่ด้วยความที่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อเนื่องโอ้ย
มันสุดยอด
อะไรกันนะกี
มันเอาอยู่มันเอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่
โอ้ยน้ำกระจายน้ำกระจายเอ้ย
เอาอยู่ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเล่นได้
เอ้ย
ได้ไหม
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยยอดยอด
ไอพี่แจ็คเชียร์หน่อยพี่แจ็ค หมดแรงแล้ว เฮ้ย ลงไปลงไป เอ้ย
นี่แทบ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 เขาเรียกจังหวะสามช่า
เออ
เฮ้ย เกือบบันทมแล้วเมื่อกี้เกือบบันทมแล้ว
เฮ้ย
ออโต้หรือเปล่า ออโต้หรือเปล่า
Auto invert
วู้ เป็นไง
หมดเฮียเฮียแล้ว เฮียแล้ว สอบผ่านนะครับสอบผ่านสอบผ่านเลย ทุกคนได้ผ่านนะครับทุกคนได้ผ่านโอ้ยสุดยอด
ไม่เป็นไร
ไอคนขับไปเท่าไหร่แล้วจานแม่งเก่งกว่าอ่านขาด